ไม่น่าเชื่ออีกหนึ่งกำลังใจของน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นบุคคลนี้ เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งจริงๆเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับสาวน้อยเสียงดีคนนี้นะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นนักร้องในวงการการร้องเพลงนะคะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง น้องอุ๋งอิ๋งก็ตั้งใจทำงานเอามากๆ สามารถแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการทำงานของน้องเป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ก่อนนะคะน้องอาจจะโดนดราม่าบูลลี่เรื่องร่างกายบ้าง บูลลี่เรื่องหน้าตาบ้าง แต่น้องก็ผ่านดราม่านั้นมาได้ค่ะ แสดงให้ทุกคนเห็นถึงความสามารถที่น้องมีจริงๆ จนตอนนี้นะคะ ทุกคนได้ยอมรับน้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ซึ่งในกลุ่มที่รักน้องอิงหรือว่าโพสต์นะคะที่เกี่ยวกับน้องอิง ก็จะมีแฟนคลับบางท่านนะคะ ก็ออกมาเผยว่าตอนแรกรู้สึกไม่ชอบน้องอิง แต่พอออกมาติดตามเริ่มติดตามน้อง ติดตามมาเรื่อยๆ ยิ่งทำให้รักน้องอิง บางท่านนะคะก็บอกเลยว่ารักน้องอิงแบบไม่รู้ตัวเลย หลงรักในความน่ารักความกตัญญูของน้อง ซึ่งน้องอิงนะคะที่เคยโดนดราม่ามา ก็เคยชี้แจงแล้วนะคะว่า หากคอมเมนต์ใดนะคะที่เป็นคอมเมนต์ในเชิงลบ น้องอิงก็ขอไม่เก็บมาใส่ใจค่ะ แต่หากคอมเมนต์ใดนะคะ เป็นคอมเมนต์แนะนำในการร้องเพลง หรือว่าคอมเมนต์แนะนำในเรื่องต่างๆ น้องอิงก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัว พร้อมจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็คิดบวกเอามากๆค่ะ และน้องอิงมีวันนี้ได้นะคะ ก็จะขาดบุคคลนี้ไปไม่ได้ค่ะ หนึ่งเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องอิง สองก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน บุคคลที่สองเนี่ยก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหากขาดพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคอยให้กำลังใจเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าน้องอิงจะมาถึงจุดนี้ได้หรือเปล่า และอีกหนึ่งคนนะคะที่สำคัญเลย นั่นก็คือบอสโจยมนินทร์พ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิงนั่นเองค่ะ ซึ่งบุคคลนี้นะคะก็เป็นบุคคลสำคัญและเป็นบุคคลแรกๆเลย ที่หยิบยื่นโอกาสให้น้องอุ๋งอิง ให้น้องได้เข้ามาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งน้องอิงนะคะได้โพสต์ไว้ใน Facebook ของน้องเองนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ว่า อีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ในรูปนะคะก็จะมีน้องอุ๋งอิงบอสโจซึ่งอยู่บนเวทีนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิง ซึ่งภาพนี้ก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างเลย ซึ่งก็ต้องขอฝากทุกคนนะคะ คอย support คอยเอ็นดูน้องอิงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าทุกคนคือกำลังใจสำคัญ คืออีกหนึ่งคนนะคะที่ให้โอกาสให้ความสุขกับน้องอุ๋งอิง ซึ่งน้องอิงนะคะก็ได้มอบความสุขคืนให้ทุกคนเป็นบทเพลง เป็นเสียงร้องของน้องนะคะ ซึ่งแอดก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรักและก็มีความสุขกับสิ่งที่น้องทำให้ค่ะ ก็ขอฝากทุกคนรักและเอ็นดูน้องด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ